สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ ตอนแรงๆครับบ่ายสาม ออกมาเลาะเบิ่งท่งเบิ่งทาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ เบ่งน้ำลงสานะครับน้ำมัน เออเดี๋ยว หอยเสลีสิกินครับพี่น้อง โอนแล้วครับ วันนี้ก็นาไล่แล้วครับ พุ่น เบ่งน้ำลงสาน้ำมันขังครับนี่หอยเชอรี่เริ่มออกแล้ว เอาน้ำกลุ่มแรกเอาน้ำลงนี่ครับ ก็ ต้องมา ต้องมาทามาเฝ้าหน้าแหละครับว่าคัน น้ำหลายแห้งครับพอดีพี่น้องหอยเชอรี่กิน กำลังเกิดนะครับฝั่งนี้ฝั่งตะขาม น้ำเขา น้ำผ่านอยู่ ว่าน้ำ ฝนแล้วครับนั่น เอาลงมา เขาก็เกิดแน่บ่เกิดแน่ละ เจอน้ำรถนี่ก็คือสิเกิดทุกต้นที่ผม เบ่งไปเรื่อยๆครับจนว่าก็มันหายไปก็เบ่งลงสาใหญ่ไปเลย สาใหญ่ เบ่งลงไป ตอนนี้เอาสองมันมีทั้งหมดแปดกลุ่ม ตอนนี้กลุ่มที่สองก็เอาเอาน้ำแล้ว อื่นคือไปเลยครับจังสิไปไปคลอง โซนหนึ่ง คลอง ไปคลองนี่คลองมีสองฝั่งสอง โอ้ยไปหอดใกล้ๆพุ่นแล้วครับพุ่น ประมาณเป็นกิโลพุ่นแหละ ไปหอดเส้นทางเส้นทางน้ำพูด แห่ไปยังเขาก็เขียวแล้ว นกกระไรนกกระเจ้านกกระย่าง นี่ ตรงนี้ก็เขาวันเกิดพี่น้องก็เกิดแน่เอาน้ำลงให้มันซุ่มให้มันยั้งให้มันเกิด นี่ครับ โอ้เราเสือปลาลงโยนวะ เบิ่งน้ำครับพี่น้อง เลาะ ทั้งแท้ครับ เกิดอยู่ แต่ทั้งที่มันแข็งดินแกน ดินแข็งก็เลยบ่เกิดต้องรอน้ำชุดนี้แหละ ถ้าปล่อยมันแห้ง ลมแบบนี้ก็บ่พอสองมือสามมือดอก ถึงบ่มีแดดแต่ลมนี่ก็แห้งเร็วคักแล้ว นี่นะครับ โอ้ว่าอยากได้ปูมาจับเอาเด้อพี่น้อง กลางคืนก็มา จับปูกลางคืนครับ บ่ต้องไปกลนให้เมื่อย เมื่อคืนก็ล้านมาได้ไปสี่สี่กิโลพุ่นแหละ ส่วนอาซักก็บ่มาแล้วมันหนาวเนาะ นี่ครับ มันขึ้นปูออกตามกันแท้พี่น้องนี่ตามน้ำ น้ำมีน้ำขังขาวๆสั่นยางเลาะตามกันแท้ กลางกันหน้าก็มีครับบ่อยากลงพาเขาก็พี่น้องอย่าไปลงเด้อไปมาจับกลางคืนก็ได้ เหยียบเขาเหยียบหยังเขา เลาะกันแท้ ซ้ำสิเอาไปกินนี่บ่ต้องบ่ต้องไปใส่ดอก ยางเลาะกันแท้ก็ได้กินล่ะ นอกจากสิเอาไปขายเด้อ นี่ครับ น้ำก็เต็มสระแล้ว <coughs> โอ้ย เลาะทงเลาะทา เอ้าน้ำบ่ทันสาบ่ทันได้สูบคือน้ำเต็มละบาดนี่ ป้าออกบ่เนาะบาดนี้เนาะ ป้าบ่ออกบ่ มีหนูบ่ อืมห้อยเขายางนี่หยังนี่ยางจับปูบ่ คือเป็นทางเลย โอ้ยตายคนเฮา ไหลบ่ ก็ขุด มองน้ำหน้ามันตีขุดออกมาแล้วอันนี้บ่ต้องย่านว่าโดนเข่าดอก เนี่ยขุดมาในกันหน้านี่ บ่ต้องว่าย่านถือจะได้มันก็ถือเป่งไป อย่าไปเสียดายมัน น้ำบ่ไหลเด้มองนี่มันมันต่ำนี่ เป่งอยู่พุ่นพุ่นเป่งมาพี่ออกไปหัน โอ้ย มาเลาะทองเลาะทามื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับตอนแลงๆลมเย็นๆหนาวครับหนาวได้สองมื้อสามมื้อแล้วเนาะ กลางคืนนี่ลมแห้งครับ กลางเว้นก็ยังแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ครับพอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามารับชมและติดตามให้เด้อครับ